ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ โลกการเงินที่ไม่มีธนาคาร ไม่มีนายหน้าซื้อขายหลักทรัพย์ หรือไม่มีใครมาเป็นตัวกลางคอยควบคุมเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า decentralized finance หรือที่เรียกสั้นๆว่า DeFi เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันมีศักยภาพที่จะเข้ามาเปลี่ยนโลกการเงินที่เราคุ้นเคยกันไปตลอดกาลได้ยังไง แต่คำถามสำคัญที่อยู่ใจกลางของเรื่องนี้เลยก็คือ เฮ้ย มันเป็นไปได้จริงเหรอ ที่ระบบการเงินจะทำงานได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาสถาบันการเงินอย่างธนาคารเลยเนี่ยนะ นี่แหละครับ คือโจทย์สุดท้าทายที่ DeFi กำลังพยายามจะหาคำตอบให้เราอยู่ โอเคครับ มาทำความรู้จักกันก่อนเลยว่า DeFi เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ พูดง่ายๆ มันก็คือระบบนิเวศทางการเงินรูปแบบใหม่ที่สร้างขึ้นบนเทคโนโลยีบล็อกเชน ซึ่งหัวใจสำคัญของมันก็ตามชื่อเลยครับ คือ decentralized หรือการไร้ศูนย์กลางนั่นเอง เป้าหมายหลักของมันก็คือการตัดตัวกลางที่เราคุ้นเคยกันดีอย่างธนาคารหรือโบรกเกอร์ออกไปให้หมด แล้วแทนที่ด้วยโค้ดคอมพิวเตอร์ที่ทำงานได้เองโดยอัตโนมัติ แล้วอะไรล่ะ ที่เป็นเหมือนเครื่องยนต์คอยขับเคลื่อนโลก DeFi ทั้งใบนี้คำตอบก็คือเทคโนโลยีที่เป็นหัวใจของมันเลยครับ ที่เราเรียกว่าสัญญาอัจฉริยะหรือ Smart Contracts นั่นเอง และนี่แหละครับคือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ครั้งใหญ่เลยนะ ในระบบการเงินแบบเดิมๆเนี่ยเราต้องเชื่อใจสถาบัน เชื่อใจคน แต่ในโลกของ DeFi เราไม่ต้องไปเชื่อใจใครเลยครับ แต่เราเชื่อมั่นในโค้ดแทน เพราะมันเป็นโปรแกรมที่ถูกเขียนกฎเกณฑ์เอาไว้ชัดเจนทำงานตรงไปตรงมาโปร่งใส และที่สำคัญคือทุกคนสามารถเข้าไปตรวจสอบการทำงานของมันได้ แล้วเจ้า Smart Contract เนี่ยมันทำงานยังไง จริง ๆ แล้วหลักการมันเรียบง่ายกว่าที่คิดนะครับ ขั้นแรกเลยเนี่ยกฎเกณฑ์ทางการเงินต่างๆ จะถูกเขียนขึ้นมาเป็นโค้ดโปรแกรมคอมพิวเตอร์ จากนั้นโปรแกรมที่ว่าเนี่ยก็จะถูกส่งขึ้นไปอยู่บนบล็อกเชน ซึ่งทำให้มันทำงานได้ตลอดเวลาแบบไม่มีวันหยุด และไม่มีใครสามารถเข้าไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงมันได้อีก และสุดท้ายสัญญานี้ก็จะทำธุรกรรมต่างๆ โดยอัตโนมัติ ตามกฎที่วางไว้เป๊ะๆเลยครับ ไม่ต้องรอคนมาอนุมัติ ไม่ต้องผ่านตัวกลางใดๆทั้งสิ้น เอาล่ะ เพื่อให้เห็นภาพกันชัดๆ มากขึ้นไปอีก เราลองมาเปรียบเทียบกันแบบหมัดต่อหมัดเลยดีกว่าครับ ระหว่าง DeFi กับระบบการเงินแบบดั้งเดิมที่เราคุ้นเคย หรือที่เขาเรียกกันว่า CeFi ซึ่งย่อมาจาก Centralized Finance นั่นเอง ตารางนี้สรุปความแตกต่างที่สำคัญ 4 ข้อได้ดีมาก ๆ เลยครับ 1. เรื่องการควบคุม CeFi เนี่ยจะมีบริษัทหรือองค์กรเป็นเจ้าของ แต่ DeFi จะถูกควบคุมโดยโค้ดและชุมชนผู้ใช้งาน 2. การเข้าถึงบริการ CeFi ต้องได้รับอนุญาต ต้องมีการยืนยันตัวตนหรือ KYC แต่สำหรับ DeFi เนี่ยใครก็ได้ครับ แค่มีกระเป๋าเงินดิจิทัลหรือ Wallet ก็เข้ามาใช้งานได้เลย 3. เรื่องการดูแลสินทรัพย์ ในโลก CeFi เราฝากสินทรัพย์ของเราให้คนอื่นดูแล แต่ใน DeFi เราเป็นคนถือสินทรัพย์ของเราเองจริง ๆ อยู่ในมือเราเลย และข้อสุดท้ายความโปร่งใส ระบบ CeFi เนี่ยการทำงานภายในเรามองไม่เห็นแล้วครับ แต่ใน DeFi ทุกธุรกรรมจะถูกบันทึกไว้บนบล็อกเชน เปิดเผยให้ทุกคนตรวจสอบได้ พอเห็นภาพทฤษฎีกันแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้มาดูของจริงกันดีกว่า ว่าในโลก DeFi เนี่ยเขาเอาไปทำอะไรกันได้บ้าง และมันแตกต่างจากบริการทางการเงินที่เราใช้ใช้กันอยู่ทุกวันนี้ยังไง มาเริ่มกันที่ตัวอย่างแรกสุดคลาสสิกเลยครับ คือการแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ ในตลาดหุ้นแบบเดิมๆเนี่ยเราจะใช้ระบบที่เรียกว่า order book ซึ่งมันก็เหมือนกระดานจับคู่นี่แหละครับ ต้องรอให้มีคนอยากซื้อกับคนอยากขายมาเจอกันที่ราคาเดียวกัน ธุรกรรมถึงจะเกิดขึ้น แต่ในโลก DeFi อย่างแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Uniswap เขาใช้สิ่งที่เรียกว่า liquidity pool หรือสระสภาพคล่องแทนครับ ซึ่งมันเหมือนเป็นกองกลางขนาดใหญ่ที่เราสามารถแลกเปลี่ยนเหรียญได้ทันทีเลย ไม่ต้องรอใครมาจับคู่ด้วย แล้วสระสภาพคล่องที่ว่าเนี่ยมันทำงานยังไง คืออย่างนี้ครับ ขั้นแรกเลย จะมีคนทั่วไปแบบเราๆนี่แหละครับนำเหรียญมาฝากไว้เป็นคู่ๆในสระเพื่อสร้างสภาพคล่อง จากนั้นพอมีคนอยากจะแลกเหรียญเขาก็แค่โยนเหรียญหนึ่งลงไปในสระแล้วก็หยิบอีกเหรียญหนึ่งออกมาได้เลย โดยมี Smart Contract คอยคำนวณอัตราแลกเปลี่ยนให้แบบเรียลไทม์และสุดท้ายคนที่นำเหรียญมาฝากไว้ในตอนแรก ก็จะได้รับส่วนแบ่งค่าธรรมเนียมจากการแลกเปลี่ยนเป็นผลตอบแทนกลับไปนั่นเองครับ ตัวอย่างที่ 2 ที่ทรงพลังไม่แพ้กันเลยก็คือการกู้ยืมครับ แพลตฟอร์มอย่าง Aave เนี่ยให้เราสามารถเอาสินทรัพย์ดิจิทัลของเราไปฝากไว้ใน Smart Contract เพื่อกินดอกเบี้ยได้ คล้ายๆ ฝากประจำเลย หรือจะใช้สินทรัพย์ที่เราฝากไว้นั่นแหละเป็นหลักประกันเพื่อกู้ยืมสินทรัพย์อื่นๆ ออกมาก็ได้เหมือนกัน และส่วนที่น่าทึ่งที่สุดเลยก็คือ ทั้งหมดนี้ไม่ต้องมีการตรวจสอบเครดิตใดๆทั้งสิ้นครับ ไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือน ไม่ต้องมีคนค้ำประกัน ขอแค่มีสินทรัพย์มาวางเป็นหลักประกัน ก็สามารถกู้ได้ทันทีตลอด 24 ชั่วโมงเลย แต่มันจะปลอดภัยได้ยังไงล่ะ นี่แหละครับ คือกลไกสำคัญที่เรียกว่าการวางหลักประกันเกินมูลค่า หรือ over collateralization พูดง่ายๆก็คือถ้าเราอยากจะกู้สินทรัพย์ออกมามูลค่าสัก 70 บาท เราอาจจะต้องวางสินทรัพย์ค้ำประกันเอาไว้ถึง 100 บาท ซึ่งส่วนต่างตรงนี้แหละครับที่เป็นเหมือนเกราะป้องกันความเสี่ยงให้กับระบบทั้งหมด มาถึงตรงนี้หลายคนคงจะเห็นแล้วว่า DeFi เนี่ยมันมีศักยภาพที่น่าทึ่งมากๆเลย แต่เดี๋ยวก่อน เหรียญมี 2 ด้านเสมอครับ ในอีกด้านหนึ่งมันก็มาพร้อมกับความเสี่ยงที่สูงมากเช่นกัน เราลองมาดูภาพรวมของทั้งโอกาสและความเสี่ยงกันดีกว่า ถ้าดูจากตารางนี้จะเห็นภาพชัดเลยครับ ฝั่งที่เป็นโอกาสหรือข้อดีเนี่ย คือมันเปิดกว้างให้ใครก็ได้ในโลกเข้ามาใช้งาน เราได้เป็นเจ้าของเงินของเราเองจริง ๆ ทุกอย่างก็โปร่งใสตรวจสอบได้ แต่ในฝั่งของความเสี่ยงหรือข้อเสียก็น่ากลัวไม่แพ้กันเลยครับ เพราะถ้า smart contract มีช่องโหว่หรือบั๊กขึ้นมา เงินอาจจะหายไปทั้งหมดได้ในพริบตา ระบบก็ยังค่อนข้างซับซ้อนสำหรับมือใหม่ ถ้าทำอะไรผิดพลาดไปเนี่ย คือพลาดเลยนะครับ ไม่มีใครมาช่วยตามเงินคืนให้ได้ แถมราคาสินทรัพย์ก็ยังผันผวนรุนแรงมากๆอีกด้วย ดังนั้นสุดท้ายแล้วคำถามที่สำคัญที่สุดที่เราต้องขบคิดกันต่อไปก็คือ DeFi จะเป็นอนาคตของโลกการเงินจริง ๆ หรือมันเป็นเพียงการทดลองครั้งใหญ่ที่ยังเต็มไปด้วยความเสี่ยงกันแน่ นี่คือคำถามที่คงมีแต่เวลาเท่านั้นครับที่จะให้คำตอบกับเราได้